เฉลิมชัย-เดชอิศม์ประสานเสียงยัน ปชป.ไร้แตกแยก ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์ นายเฉลิมชัยศรีอ่อนอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยนายเดชอิศม์ขาวทองรักษาการเลขาธิการพรรคให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน โดยนายเฉลิมชัยกล่าวว่าวันนี้ตั้งใจมาดูว่าการประชุมใหญ่เรียบร้อยหรือไม่โดยเบื้องต้นไม่มีอะไรติดขัดเรียบร้อยทุกอย่างโดยเชื่อมั่นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยอยากให้จบในรอบเดียวทั้งนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคเพราะติดภารกิจอยู่ที่ประเทศจีนรอให้กลับมาก่อนส่วนจะสนับสนุนนายอภิสิทธิ์หรือไม่นายเฉลิมชัยระบุว่าขอคุยก่อนใครก็ได้ที่มีความตั้งใจจะมาเป็นหัวหน้าพรรคตนไม่มีอคติพร้อมยืนยันแทนนายเดชอิศม์ด้วยเช่นกันไม่ได้เป็นอุปสรรคกับการเลือกตั้งไม่ต้องห่วงว่าตนและนายเดชอิศม์จะรับตำแหน่งใดๆไม่แข่งด้วยจะได้ชัดเจนเวลาคนเอาไปคิดเองแล้วไปเขียนแล้วไม่ตรงกับข้อเท็จจริงทำให้สังคมสับสนนายเฉลิมชัยย้ำว่าความสัมพันธ์ในพรรคไม่ได้แตกแยกเหมือนในข่าวเพราะตนเป็นคนที่รอมชอมที่สุดส่วนกระแสข่าวของนายเฉลิมชัยและนายเดชอิศม์ที่จะมีการย้ายพรรคนั้นนายเฉลิมชัยหัวเราะและยืนยันว่าข่าวก็คือข่าวอย่างกรณีที่ตนเดินทางไปจังหวัดตรังก็ได้พูดคุยกับนายสมชายโล่สถาพรพิพิธซึ่งเป็นคนที่ตนเคารพรักได้มีการวิเคราะห์การเมืองในหลายประเด็นโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์กับภาคใต้ซึ่งตนได้วิเคราะห์ตามสถานการณ์ในฐานะที่อยู่การเมืองมา สามสิบ ปีส่วนการที่นายสมชายจะเอาคำวิเคราะห์ของตนไปฟันธงก็เหมือนกับการจัดรายการทั่วไปแต่ส่วนตัวขอยืนยันว่าเป็นเพียงการวิเคราะห์เท่านั้นซึ่งการฟันธงทุกอย่างยังไม่มีอยู่ในความรู้สึกนึกคิดทั้งหมดจนกว่าตนได้คุยกับสสของพรรคให้ครบรวมถึงพูดคุยกับคนที่จะมาสารงานต่อคนที่มาเป็นกรรมการบริหารพรรคเรียบร้อยก่อนซึ่งหลังวันที่ สิบแปด ตุลาคมจึงเริ่มคิดว่าจะเดินหน้าอย่างไรดังนั้นช่วงนี้ขอพักก่อนไม่เห็นหรือหน้าผมสดใสขึ้นเยอะทั้งนี้หลัง สิบแปด ตุลาคมจะเป็นการไปต่อทางการเมืองหรือวางมือหรือย้ายพรรคนั้นนายเฉลิมชัยชี้แจงว่าขอพักก่อนสักหนึ่งเดือนแต่จะไปต่อหรือพอแค่นี้หลัง สิบแปด ตุลาคมคงต้องใช้เวลานั่งคิดซึ่งการตัดสินใจทางการเมืองของตนอยู่บนความรับผิดชอบตนสนิทกับทุกพรรคมีพรรคพวกพี่น้องดังนั้นพรรคประชาธิปัตย์ต้องมีผู้นำก่อนจึงจะกลับมาคิดอย่างรอบคอบส่วนแนวทางว่าจะไปต่อกับพรรคประชาธิปัตย์หรือจะไปกันทั้งหมดรวมสสด้วยนายเฉลิมชัยยืนยันว่าต้องขึ้นอยู่กับสสทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนทำตนยังห่วงน้องๆนี่คือตัวผมใครจะว่าโบราณก็โบราณไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนคือตัวตนผมจริงๆยังมีครับยังมีคำนี้ยังใช้ได้อยู่มีอยู่ในประเทศไทยและผมใช้จริงๆและตนไม่เคยทะเลาะกับนายเดชอิศม์ผมคบกันทั้งชีวิตเลือกคนที่ผมอยากคบนายเฉลิมชัยกล่าวเมื่อถามว่าหลัง สิบแปด ตุลาคมโอกาสที่จะไปต่อกับพรรคประชาธิปัตย์มากน้อยแค่ไหนนายเฉลิมชัยยิ้มรับแล้วบอกว่าไม่มีใครรู้อยู่สองเรื่องคืออนาคตและใจคน ส่วนสัปดาห์หน้าจะมีการนัดคุยกับนายอภิสิทธิ์หรือไม่นั้น นายเฉลิมชัยระบุว่า ถ้ามีโอกาสก็ต้องได้คุยอยู่แล้ว เพราะตนกับนายอภิสิทธิ์ก็มีความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน เพราะตนอยากให้พรรคมีคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ และขับเคลื่อนต่อไป ดังนั้น ดังนั้น นักวิเคราะห์ หรือข่าวที่ออกไปณวันนี้มันยังไม่ใช่ความจริง หนีไม่พ้น โดยช่วงท้ายได้มีการสอบถามถึงนายเดชอิศว่า มีการทาบทามไปอยู่พรรคกล้าธรรม นายเดชอิศยืนยันว่าไม่มีครับ กินข้าวกินธรรมดา ทำให้นายเฉลิมชัยพูดแทรกขึ้นว่า มีแต่พรรคเฉลิมชัย จึงถามต่อว่าจะไปตั้งพรรคใหม่ใช่หรือไม่ นายเฉลิมชัยหัวเราะอีกรอบ และระบุว่าคุณก็คิดไปเรื่อย เพราะยังไม่คิด รอให้ถึงเวลาก่อน ที่ออกมาวันนี้ไม่อยากให้สังคมสับสน ขอยืนยันว่านายเดชอิศกับตนรักกันทั้งชีวิต คบกันทั้งชีวิต ไม่มีหรอกที่คนมาบอกว่าประชาธิปัตย์ภายในแตกแยก อาจจะมีบ้างความเห็นบางเรื่องไม่ตรงกัน แต่ไม่ใช่จุดสำคัญที่จะมาบอกว่าไปต่อหรือไม่ไปต่อ คบหรือไม่คบ ทุกสังคมก็มี ขนาดสามีภรรยายังทะเลาะกัน แต่ยิ่งทะเลาะกัน ลูกยิ่งดก ด้านนายเดชอิศกล่าวยอมรับ เซหิตทาบทามร่วมพรรคกล้าธรรมจริง แต่ยังไม่ตัดสินใจ รอให้ภารกิจเลขาธิการพรรคสิ้นสุดลงก่อน จะตัดสินใจอีกครั้ง โดยยืนยันได้ว่า หากยังอยู่จะไม่รับตำแหน่งใด ๆ แต่หากต้องไปจากประชาธิปัตย์จะพาสสที่อยู่ในการดูแลของตัวเองไปด้วยหรือไม่ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคน แม้แต่ภรรยาและลูกชายให้ตัดสินใจเอาเอง